ชายชราคนนี้ยังใช่คนที่ชื่อหลงชิวอยู่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปผ่าครึ่ง และตุ๋นด้วยน้ำซอสสีน้ำตาล ส่วนหัวก็เอาไปสับให้แหลก
เป็นความคิดที่ดีมากนายท่านเสี่ยว
ถึงข้าจะไม่ใช่มนุษย์ แต่เจ้ากลับเป็นเหมือนสุนัขจริงๆ นี่สินะคือสิ่งที่ผู้ชายเขาชอบทำกันน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกัน พ่อจ๋า ปลาทองน่ารักขนาดนี้ยังจะกินลงอีกงั้นเหรอจ๊ะ
นายท่านเสี่ยว อย่าได้ไปเชื่อมันเด็ดขาด พวกมันสามารถแปลงกายได้ แถมพวกมันก็ยังมีสติปัญญามากมายนับพันปีอีกด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งในช่วงพันปีที่ผ่านมา และกลับกลายเป็นว่าเจ้าเองต่างหากที่สร้างปัญหานั้นขึ้นมา
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ข้าก็แค่อยากจะมีเพื่อนเล่นก็เท่านั้นเอง ดังนั้นโปรดยกโทษให้กับเซียวอยู่เอ๋อด้วยเถอะ ไหนปลาทองตัวเมื่อกี้ถึงได้กลายเป็นเด็กน้อยน่ารักแบบนี้กัน ทำเอาข้าปวดหัวเลย ทำเอาข้าไม่อยากกินอะไรเลย เฮ้ย ข้าไม่ได้เป็นพ่อของเจ้าสักหน่อย แต่เซียวอยู่อยากให้ท่านเป็นพ่อของเซียวอยู่ เซียวอยู่ไม่เคยมีพ่อแม่ และเซียวอยู่ก็ยังรู้สึกเหงาอีกด้วย ถ้าอย่างนั้น เมื่อกี้เจ้าโจมตีข้าทำไมกันล่ะ นั่นเป็นเพียงแค่สัญชาตญาณของเซียวอยู่เท่านั้น และเซียวอยู่ก็ยังเป็นผู้พิทักษ์ของจักรพรรดิอีกด้วย แถมพลังวิญญาณมังกรของเซียวอยู่ก็ยังไม่สามารถแปลงกายเป็นมังกรได้อีก แต่พ่อจ๋า พ่อจ๋าแข็งแกร่งมาก พ่อจ๋าสามารถลบล้างความประสงค์ของจักรพรรดิได้อีกด้วย เซียวอยู่ไม่อยากจะอยู่ที่นี่ เซียวอยู่อยากจะเป็นอิสระ เซียวอยู่ไม่อยากโดนทิ้งอยู่ที่นี่ เซียวอยู่อยากให้ท่านมาเป็นพ่อจ๋าของเซียวอยู่ ดังที่ผู้อาวุโสหลงชิวคนนี้กล่าวมา เซียวอยู่สามารถช่วยแม่จ๋าได้ และเซียวอยู่สามารถเป็นวิญญาณให้กับแม่จ๋าได้อีกด้วย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ โดดเดี่ยว และยังต้องการช่วยจือโรยเหยียน เซียวอยู่แค่อยากจะมีพ่อเท่านั้น ไม่อย่างนั้น ทุกครั้งที่เซียวอยู่ตื่นขึ้นมา เซียวอยู่จะต้องอยู่ตัวคนเดียวในบ้านมืดๆแบบนี้ตลอดไป บ้านมืดๆ วังเวง เงียบเหงา คนเดียวในพื้นที่เล็กๆมันคงจะน่ากลัวมากๆเลยสินะ ได้สิ การมีลูกสาวเพิ่มอีกคนนึงคงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ เย่เย่ เซียวอยู่มีพ่อจ๋าแล้ว พ่อจ๋า เขาต้องการจะเอาเซียวหยูไปทำอาหาร เซียวหยูเลยเอาหัวพุ่งชนเพื่อล้างแค้น มันคงจะไม่มากเกินไปหรอกใช่ไหมพ่อจ๋า แต่เขาเป็นชายชราแล้วนะ เจ้าจะ ไม่ว่าจะนึ่งหรือตุ๋น อาจทำให้ลูกสาวของพ่อจ๋าตายได้เลยนะเจ้าคะ เซียวหยูใส่พลังพุ่งชนเขาเป็นแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ลงโทษเขาไปอีกเล็กน้อย พ่อจ๋าคิดว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่เจ้าคะ รู้สึกแปลกๆ คุ้นๆยังไงไม่รู้ ทำไมจำไม่ได้ว่าเคยได้ยินแบบนี้ที่ไหน ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ